อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M:Classic นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดเจ้าน้องแมวเนี่ยนะครับผมซึ่งแมวที่เป็นทหารรับจ้างของเราเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกัน และที่สำคัญสามารถอัพ skill เพิ่มได้นะครับบอกเลยว่าโคตร peak แล้วก็โคตรเจ๋งนะครับมันอัพ skill ยังไงแล้วมีวิธีดูในการอัพแบบไหนแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับเพราะว่ามีหลายคนอยากจะให้แชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับวิธีการอัปเกรดเจ้าตัวแมวสี่ตัวนะครับผมก็ไม่ว่าที่เขาจะเรียกกันว่าแมวกังฟูแมวฮิวแมวแท้งแล้วก็แมวเวทนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เอ่อสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับจะได้รับรู้กันด้วยแมวนะครับดูข้างบนเลยครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับแมวเราจะต้องเช่านะครับผมเราจะต้องเช่าแล้วต้องคอยต่ออายุมันอยู่นะครับผมก็จะมีแบบหนึ่งวันแบบเจ็ดวันคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะต่ออายุแบบไหน โกโร่นะครับจะเป็นแมวสาย support นะครับเออเอาง่ายๆเลยว่า ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราแบบอึดขึ้นได้ ฮิวเราได้ชุบเราได้มันแบบเปรียบเทียบเหมือนพระสามารถเร่ง mana ให้เราได้นะครับนี่เห็นไหมครับ skill ชุบนะครับ skill เพิ่มความอึด skill เร่ง mana นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ skill ชุบ นะครับที่เป็นหลักๆเลยนะครับผมอันนี้ heal นะครับอึด mana แล้วก็ชุบ นี่คือขั้นต้นต่อไปครับเรามาดูครับไอตัว พี โอ นะครับตัวโปเนี่ยนะครับผมตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าแมวกังฟูซึ่งเป็นแมวที่ทำ damage นะครับเป็นแนวเอาง่ายๆว่าเป็นแนวแบบกังฟูอะปาบอลสร้าง damage นะครับการแบบว่าใช้ skill โจมตีคู่ต่อสู้นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับต่อไปครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยครับ วาซาบินี่บอกเลยว่ามันเป็นจุด peak แล้วก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้นะครับสำหรับแมวตัวนี้เนี่ยคือแมวแท้งนะครับบอกเลยว่าเป็นแมวที่รับ damage แทนหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเวลาเขาไปลงดันกันแบบ เขาลงกันสองคนอย่างเงี้ยทำไมเขาดูอึดจังใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าแมวตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวแบบคอยรับ damage แทนนะครับ อย่างสมมติว่าเวลาเราจะลงดันใช่ไหมบางคนลงไปสองคนสมมติว่าลงลงดันกันสองคนบางคนไม่ใช้แมวนะครับเออบางคนเล่นแค่แบบตัวตัวเองกับพระถูกป่ะแล้วก็บอกว่าทหารรับจ้างหรือว่าแมวเนี่ยกระจอกไม่จำเป็นต้องมีเขาคิดผิด นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยนะครับคุณสามารถเอาเข้าปาร์ตี้ได้ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยครับว่าคุณจะเอาแมวแท้งของคนในปาร์ตี้เข้ามากี่ตัว เช่น สมมุติว่ามีผมกับพระ ผมก็เอาแมวแท้งของผมเข้าได้ แล้วก็เอาแมวแท้งของพระเข้าได้เช่นกันนะครับ มันสามารถเลือกเอาเข้ามาได้ และทีนี้เนี่ยเวลาเราจะไปแบบล่าบอส เอ็ม วี พี ล่าบอสแบบมินิเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็ตัวพระที่ support เนี่ยก็อึดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาไปทำอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามักจะเอาแมวดำเนี่ยเข้ามาทั้งคู่ เพื่อที่จะมารับ damage แทนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยครับ ผมเรียน skill ครบหมดนะครับ เพื่อว่ามันต้องใช้ แล้วเดี๋ยวจะมาเรียนเพิ่มให้ดูด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ ต่อไปครับไอ้เจ้าตัวเมษาเรียกว่าเมษาแล้วกันตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหมือนตัวโปรเวทที่แบบสามารถปาธรรมดาระยะไกลได้นะครับ แล้วก็มี skill เพิ่ม damage ให้ให้แบบว่าให้เรานะครับ เช่นเอ่ออารมณ์คล้ายๆ dancer นะครับผมแบบสามารถวางวงเพิ่ม damage ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออแต่จะเป็นทางสายของเวทซะมากกว่านะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ครับแต่ละ skill เห็นไหมครับเนี่ย เอ็ม เอ ที เค สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทางเวทนะครับผมต่อเนื่อง ห้า วิเห็นไหมเนี่ยสร้างเขตนะครับผมทำให้นะครับผมเพื่อนที่ได้รับ สามสิบ แต้มนะครับผม พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ที่อยู่ในที่อยู่ในระยะนะครับผม สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณอยู่ในวงอะนะครับ มันก็จะเพิ่มทั้ง พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค นะครับผมก็ถามว่าแจ่มไหมก็แจ่มนะเออสำหรับเวลาคุณที่ฟาร์มแบบว่า stay alert ยืนอยู่กับที่จริงๆตัวนี้ก็ต้องเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียน skill ไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนี่ อารมณ์ประมาณว่าทุกครั้งที่ทำ damage ต่อศัตรูจะลด ห้า แต้ม M Def อ๋อเอาง่ายๆว่าเหมือนกับว่ายิงเจาะเกราะเวทอะไรประมาณนี้ อารมณ์ทำนองนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าความสามารถของแต่ละตัวทำอะไร ทีนี้เรามาที่พาเนล่าครับเออปกติแล้วเนี่ยผมจะมาอัพที่พาเนล่าครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวแมวนะครับ เป็นลูกกลมๆเนี่ยนะครับผมอ่าแล้วเราก็เดินมา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยมาเนี่ยนะครับ เวลาคุณมามันจะมีเครื่องหมายสีฟ้าบนหัว ซึ่งให้คุณนะทำ quest นะครับ คุณก็ทำ quest มันครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมากครับ เพราะว่ามันจะแจกเหรียญนี้มาครับ เห็นปะเหรียญทองนะครับ ดังนั้นพอคุณได้เหรียญทองมาเนี่ย คุณจะซื้ออุปกรณ์พิเศษของตัวมันเองได้นะครับผม แล้วซึ่งบอกเลยว่ามันปลด level skill ด้วยนะครับ เออ ดังนั้นถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยที่เป็นตัว peak ๆของคุณเนี่ยแม่งแลกตัวละสี่เองครับ ชิ้นหนึ่งก็เอามาแลกซะให้เต็มนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าแมวคุณโหดโหดทุกตัวเก่งทุกตัวเนี่ย มันก็แบบว่าอลังการงานสร้างนึกออกปะโอเค ทีนี้เรามาดูครับเดี๋ยวผมจะอัพเมษาให้ดูเลยนะครับ skill ที่ยังไม่มีคืออันที่สองอันที่สามอันที่สี่นะครับเขาจะเรียงเอาไว้ให้เราเลยนะครับ ผมดูนะครับ เข้าที่ร้านแมวแล้วก็กดทหารแมว shop นะครับ ผมเลื่อนลงมาหาเมษาครับ นี่ เมษาเริ่มที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้างบนนี่คือ skill ที่หนึ่งนะครับ สองร้อยสี่สิบ ครับ แปดร้อยสี่สิบ คืออัพ skill ที่หนึ่งนึกออกใช่ไหมอันนี้เลเวลหนึ่งอันนี้เลเวลสองครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย skill เดียวกันครับ อันนี้เลเวลหนึ่งอันนี้เลเวลสองต่อมาก็เหมือนเดิมครับ อีก skill หนึ่งนะครับ ก็อันนี้เลเวลหนึ่งอันนี้เลเวลสองอ่าแล้วก็อีก skill หนึ่งครับ อันนี้ก็อ่าเหมือนกันเนี่ยตึ๊ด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 นะครับ แล้วก็อันนี้ตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม skill เลเวลหนึ่งจะเป็นสองร้อยสี่สิบ skill เลเวลสองจะเป็นแปดร้อยสี่สิบซึ่งคุณก็ต้องเลือกดูเอาว่า คุณอยากจะอัพ skill ไหนให้มันเยอะๆนะครับณที่นี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองอัพ skill damage ให้ดูแล้วกันอันนี้นะครับ ก็คืออยู่อันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดล็อก skill อันที่สองนะครับ ก็คือคุยครับ ไปปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็คุยครับ เมษาปึ๊บหนึ่งใช่ไหมสองก็คืออันนี้ครับ กดซื้อมาเลยอ่ะปึ๊บพอคุณกดซื้อมา double click ใช้เลยครับ นี่เลเวลก็จะมาแล้วดูครับ เห็นไหมเอ๊เห็นไหมทีเนี้ยเวลาคุณไปฟาร์มมันก็เพิ่มแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพเลเวลต่อไปนี่เพิ่มห้าสิบนะเออเลเวลสองอะนะครับดูแต่ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่มีเหรียญโปลิงพออ่ะผมก็แนะนำว่าให้คุณอัพแค่อย่างละเลเวลหนึ่งก่อนนึกออกป่ะอ่ะเนี่ยผมซื้อไปปึ๊บปึ๊บอ่ะอย่างเลเวลหนึ่งนะครับ ซื้อมาก่อน ลองอัพให้ดูนะครับอ่าตัวนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้เมษาเนี่ยก็จะ skill ครบแล้วอย่างละหนึ่งเห็นปะเนี่ยอันนี้เป็น skill โจมตี อันนี้เป็น skill buff หมู่นะครับผมเออแล้วก็อันนี้เป็น skill เหมือนพวกเจาะเวทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้ยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในจากการกางม่าน barrier ก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันจะมีแมวที่ชื่อโกโร่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแจ่มมากนะครับผม มันสามารถแองโจรัสได้ด้วยนะครับ แล้วมันก็สามารถเร่ง เอส พี ให้เราด้วย ดังนั้นเนี่ยเราควรจะใส่ให้มันนะครับผมไปครับ มันชื่อว่าโกโร่นะครับผมโกโร่เนี่ยนะครับ skill ที่หนึ่งกับสองอ่ะผมยังไม่ได้เรียนนะครับ ทีนี้เราก็เรียนเลยครับหนึ่งครับปึ้ง แล้วก็สองครับปึ้งนะครับมาใช้อึ้งอึ้งนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับผม skill แองเจลัสมาแล้วนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับมันทำให้คุณได้รับ def เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมต่อเนื่องนะครับผมเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ คุณดูนี่นะครับผม def จะเพิ่มขึ้นอีกนะ เห็นไหมเออ แล้วถ้าเมื่อเลเวลสามเนี่ยจะมี physical damage reduction ด้วย ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้ตัวคุณอึดมากนะ เออ แล้วทำให้ทุกคนด้วยอึดนะครับผม ถูกปะเออ เพราะว่ามันทำให้ทุกคนนะครับผมในทีมนะครับ ดังนั้น skill เนี้ยสำคัญมากโกโล แล้วก็อันนี้เนี่ยคือ skill ชุบ ถ้าเกิดว่าคุณมีชุบเลเวลสามเนี่ยนะครับ มันจะชุบเนี่ยเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ธรรมดานะ เหมือนชุบพระเลยนะ บอกไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับผมจะเรียน skill นี้ให้ดูครับ จะเอาให้เป็นเลเวลสามเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ไปครับโกโร่นะครับอ่ะผมจะลองเรียนให้มันดูนะ โกโร่ skill ที่หนึ่งนะครับผมก็คืออันนี้นะครับนี่ เราจะอัปเกรดให้มันเป็น skill ขั้นที่สองใช่ไหม อ่าโอเค ให้มันกินโดนัทไปปึ้ง นะครับดูครับตอนนี้โกโร่ผมนี่เป็นไงครับแองเจลัสเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเลเวลถัดไปจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะนะทีนี้เรามาดูกันไหมว่าถ้าเกิดว่าผมจะอัพอันนี้เป็นขั้นสามเนี่ยมันจะต้องไปอีกหน้าหนึ่งครับเพิ่มความเก่งให้ตัวละครในทีมเรานะครับเราดูครับไปที่โกโร่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับลองดูครับว่าเขาเรียงเอาไว้หรือเปล่าครับนี่อาหารชุดแซลมอนนะครับของโกโร่ทหารรับจ้างเนี่ยนะครับเลเวล skill up อันแรกนะครับต่อไปอันที่สองเนี่ย Sanctuary Fizzy อ่ะเราดูเราก็ย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ย มันคืออันไหนอ่ะอันนี้คืออันนี้แสดงว่าเราก็ต้องซื้ออันแรกถูกไหมครับเออเพราะว่าอันสุดท้ายเนี่ยคือชุบแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูอันหนึ่งนะครับ ตึ๊ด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 อ่ะ อันนี้ครับปึ๊บมาที่อันที่สองนะดูนะเหรียญแมวทองนะครับ โกโลเท่ากับว่าถ้าเราจะเอา skill นั้นน่ะก็ต้องเป็นอันแรกถูกป่ะ เออเราก็ กดซื้อเลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดไปครับ เออ เรียบร้อยไหนดูซิว่าถูก skill หรือเปล่าฮะเรียบร้อยครับตอนนี้แองเลเวลเต็มแล้วก็ ติ๊กได้เลยนะครับนี่คุณต้องติ๊กตรงนี้ให้มัน auto ด้วยนะครับเมื่อเราโจมตีเนี่ยนะครับผมหรือว่าเราเปิดโหมด Battle เนี่ยนะครับมันก็จะทำการ buff ให้เราทันทีนะครับสำหรับแองเจลัสนะครับผมก็เป็นอะไรที่เฟี้ยว นะครับแล้วก็ skill ชุบเนี่ยถ้าใครอัพขั้นสามได้เนี่ยยิ่งดี นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นแนวแนวแบบ skill ใช่ไหมก็ตัวโอนะครับผม ตัวกังฟูเนี่ยคุณจะอัพเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอัพเลเวลสามเนี่ยโจมตีจะเพิ่มขึ้นสองครั้งเหมือนกับว่าเอาง่ายๆว่าปาบอลน่ะปกติปาทีละลูกเลเวลสองก็ปาสองลูกอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าพอเลเวลสามอาจจะปาสี่ลูกอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ เออก็ถ้าใครเป็นแบบว่าสายแมวปาบอลนะครับก็อัพได้ แล้วก็อันนี้มีโอ้มี Attack Speed ให้ด้วยนะครับ เออมีแมว buff Attack Speed ด้วยนะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะเรียนตัวนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม พี โอ เรามาดูอีกที skill หนึ่งกับ skill สองนะครับลองดูครับ เอ่อขั้นธรรมดานะครับ พี โอ พี โอ นะครับอยู่ตัวแรกครับนี่ skill ที่หนึ่ง นะครับกดมาครับสองร้อยสี่สิบ skill ที่สองก็คือสองร้อยสี่สิบเช่นกันนะครับ ปึ๊บ double click double click ดูนะครับ พี โอ ก็จะมี skill แล้วเห็นไหมครับนี่ เออทีนี้มันก็ Attack Speed ให้เราด้วยสำหรับใคร Attack Speed ขาดๆเนี่ยก็มันก็เพิ่มเติมให้ตรงนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมันก็จะโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเลเวลสามจะเพิ่มเป็นสองครั้งนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนและนี่นะครับผมคือวิธีการทำให้ทหารรับจ้างของเราเนี่ยเก่งขึ้นเห็นไหมครับมันแองเจลัสแล้วเห็นไหมเออเดินเดินอยู่มันก็แองเจลัสนะเนี่ยไอเหมียวก็ skill buff รอเต็มที่นะครับผมตามนั้นนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำตามวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยจะต้องทำได้แน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยสอนเหมือนจับมือทำกันเลยทีเดียวยังไงก็ฝากด้วยครับเงาะ Channel นะครับผมแล้วก็เกม Ragnarok M Classic นะครับสนใจดาวน์โหลดยังไงก็กดที่ลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บ